สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันสุดท้ายท้ายสุด พรุ่งนี้รอวันหวยออก ธนาคารเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เขียนไว้แล้วหนึ่งถึงหก หนึ่งถึงหกคลิปอ๋อคือเบอร์ หนึ่งถึงหกคลิปเรียบร้อย มาดูกันว่ามันสิมาตัวไหน แน่ที่สุดเด่นที่สุดคือเลขอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคลิป หกคลิป นับตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง สอง เก้าห้ามีสอง มีสองคลิป เก้าห้ามีที่สอง เก้าหกมีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าหก เก้าหกมีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ เก้าหกมีสี่ เก้าเจ็ดมีหนึ่ง เก้าเจ็ด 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 มีตัวเดียว เก้าเจ็ดมีหนึ่งคลิป เก้าแปดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าแปดมีที่สี่คลิป เก้าหกกับแปดจะมาไหมนี่ เลขเด่นของมันคือ หนึ่งสาม แปดเก้าเนาะ เก้า ครบแล้ว หกสี่มีหนึ่ง หกสี่มีที่หนึ่ง หกห้ามีหนึ่ง หกห้ามีหนึ่ง หก หกมีหนึ่ง มีสอง หกหกมีที่สอง หก เก้าสี่มีหนึ่ง เก้าสี่มีหนึ่ง เก้าสามมีหนึ่ง มีสอง มีสาม เก้าสามมีสาม เก้า หมดแล้ว สองสามมีหนึ่ง สองสามมีหนึ่ง สองแปดมีหนึ่ง สองแปดมีที่หนึ่ง หกสามมีหนึ่ง หกสามก็มีหนึ่ง หก สามมีหนึ่ง หกหนึ่งมีที่หนึ่ง หกหนึ่งก็มีที่หนึ่ง เก้าเก้ามีหนึ่ง มีสอง เก้าเก้าก็มีสอง หมดแล้ว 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 เอาเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมีที่สอง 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 เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สรุปไม่ถึงห้าถึงหก มีแค่สี่ กับสาม สองนี้ถ้าใครชอบก็จัดไป สองนะคะ เก้าห้า เก้า เก้าห้า หกหก เก้าเก้า เก้าหนึ่ง <laughs> สรุปสุดท้ายเหลือ เก้าสาม มีที่เก้าสาม อันดับสาม อันดับที่สาม สี่มีที่เก้าหก เก้าแปด สามหาง บน บน หลักร้อยก็คือสอง เอาสองตัวเดียวเลย จับใส่สองเก้าสาม เอามาเต็มเลย สอง เก้าสาม สองเก้าหก สองเก้าแปด มีที่เก้า เก้าหกเนาะ เก้าแปด เก้าสาม เลขเด่นที่ประจำที่มันยังไม่ผิดนี่จะมาที่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด เก้าเก้า แต่มันชนที่ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ สองหาง แต่ยังมาชนกันอีกอยู่นี่เก้าสาม เก้าแปด สองหางนี้เน้นๆ อันนี้ก็กันไว้นะคะ เลขสี่หางนี้ยังไม่ผิด ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เต็มสามตัวอยู่ไหน เต็มสองตัวอยู่ไหน ดูแต้มก่อน แต้มจะมาตัดออกตัวใด เอา ล่างหรือบนทำไมมีแต้มล่าง อืม ลืมลืมเตรียมนี่ เตรียมเอาไว้เป็นไงเนาะ เต็มสามตัว เต็มสามตัวยังไม่ได้ทำเลย ก็จะให้แต้มยังไม่ได้ทำเลย เต็มสามตัวยังไม่ได้ทำเลย สิบล่างหมดในล่าง สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเก้า ทำแต้มนี้ก่อน สิบล่าง ห้า บวกสอง บวกเก้า ห้าหกเจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หกเจ็ดแปด ห้าสองห้าและหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าเอ้ามันจะมาแต้มไหน เก้าสิบแต้มหนึ่ง สามเก้าแต้ม แปดเก้าแต้มห้า เก้าเก้าแปด แปดแปดบวกเก้าได้เจ็ด เก้าหนึ่งได้ศูนย์ สามบวกเก้าได้ สอง อืมอืมอืม สองสอง สองบวกสองเท่ากับ บวกเก้า สามสี่ห้า เต็ม เต็มสอง ก็คือบุเขาเตรียมมา สาม เต็มสาม เออเลขนี้ทำไมไม่เข้าเต็มกันนะ แล้วเต็มแปดเต็มเจ็ด เต็มสอง เต็มศูนย์เต็มศูนย์ไม่มีเต็มสองไม่มีมีแต่เจ็ดกับแปดได้สอง เต็มสามตัวก็คือ พันเหรอ พัน บวก ในล่างไม่ใช่บนนี่ โอ้แต้มบนนี่หาไม่เห็นเลย เออ เอาไปไว้ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูแต้มบนก่อน แต้มสามตัว แต้มสามตัวก็มี สองห้าเก้าหนึ่ง สี่บวกสองบวกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า สาม แปด เจ็ด แปดเก้าก็ได้แต้มเก้า แต้มเก้า หกเจ็ดแปดแปดบวกเจ็ดได้แต้มเจ็ด หกเจ็ดแปดได้แต้มเจ็ด โอ้โห จัดไปเข้าแต้มตัวเดียว แต้มแปดนี่แต้มเจ็ด แต้มสี่ไม่มี แต้มตัวเดียว จัดไปเต็มเต็มแปดเจ็ดตัวเดียวแปดเก้าเก้าแปด สองเก้าแปดสองเก้าหกเข้าแต้มนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแกไปลุ้น เลขไม่เยอะ เลขมีแค่เนี้ย เก้าแปดตัวเดียว อันนี้กันไว้ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า